คือพี่คงไม่ยอมอะครับคือสิ่งที่พี่กำลังจะบอกเขาคือพี่อยากจะฝากไปบอกเขาว่าอยากให้เขาอะ ดึงสติกลับมาสักนิดนึง
เชื่อมจิตมาเลยค่ะ
จุดไหนที่พี่หนุ่มคิดว่ามันแบบไม่ไหวแล้ว
โดนไป
คือเอาไงก่อนดี
จุดไหนที่พี่หนุ่มคิดว่ามันไม่ไหวแล้วจนพี่หนุ่มจะต้องแบบอ่ะ ออกมาดีกว่า
คืออย่างนี้ จริงๆเรื่องนี้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยสำหรับมุมของตัวพี่เองนะเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นวันที่18ธันวา พี่ทำรายการโหนกระแสปี66นะฮะ วันนั้นเนี่ยพี่เชิญทางฝั่งของ ประธานไวยาวัจกรมานะครับชื่อพี่พจน์นะฮะพี่เชิญอาจารย์จตุรงค์มาถ้าพี่จำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีทางคุณต้นอ้อเนี่ยมานะครับ แล้วก็มีการมาพูดคุยเรื่องราวของน้องคนหนึ่งนะฮะแล้วเราเองก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาด้วยนะเราก็บอกว่าเป็นเด็ก8ขวบอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก่อน คือเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่18ธันวาเลยถูกไหมฮะมันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมันมีแบบหลายคนที่พยายามเล่นเรื่องนี้กันแล้วมีหลายคนไปร้องเรียนเรื่องนี้กันแล้วก็มีหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยเขาเป็นพระพุทธเจ้าหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีภาพบางภาพเนี่ยที่เห็นตัวเด็กเนี่ยนั่งอยู่แล้วมีนาคปลกเนี่ยมาคลุมข้างหลังซึ่งพอเราเห็นหรือทุกคนเห็นพุทธศาสนิกชนทุกๆคนเห็นก็จะเข้าใจได้เลยว่านั่นคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคนก็จะเข้าใจว่าอ๋อเด็กคนนี้คือพระพุทธเจ้ามาเกิดหรือเปล่า นึกออกไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ในมุมของตัวฝั่งครอบครัวเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันคือลูกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเขาคือองค์พญานาคนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปรากฏว่าพอเรามาพาดหัวว่าดราม่าเกิดก้มกราบเด็ก8ขวบอ้างตัวเป็นพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกเขาไม่พอใจแต่ในมุมของเราอะรู้สึกว่า ก็ในเมื่อก่อนหน้านี้มันก็มีสื่ออื่นที่เขาลงอยู่แล้วแล้วข้างในรายการเนื้อรายการเนี่ยเราก็ยืนยันว่าเราเนี่ยบอกเลยว่าเราไม่เหยียดความเชื่อใครแล้วก็บอกว่ามีคนพยายามจะบอกว่าตัวน้องเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่สุดท้ายพี่ก็บอกว่าแต่ไม่ใช่คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นอนาคามีเป็นลูกพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยไล่ step ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทางด้านของคุณแม่คุณแม่ก็ยินดีเพราะตอนแรกจะเชิญมาคุณแม่บอกว่าขอเป็นพูดได้ไหมขอเป็นวิดีโอคอลได้ไหมขอเป็น phone in ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีอะไรประมาณแบบเนี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่เข้าใจผ่านไป4 เดือน แล้วก็กลับมามีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็เกิด มาต่อว่าพี่ พี่ก็ยินดีนะครับพี่ก็ไม่เป็นไร แต่หลังๆอ่ะพี่ก็รู้สึกว่า มันล้ำเส้นไปนิดนึง ล้ำเส้นไปนิดนึง คืออย่างเช่นว่าจะมาด่าพี่ว่า ไอ้กรรชัยเจ้าชู้ หิวเงิน หาเงินกับบนความทะเลาะของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย คือพี่อ่ะไม่ติดใจเลยนะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ด่าเอง แต่เนี่ยคือให้เด็กเนี่ยมาพูดแล้วเด็กเนี่ย8 ขวบอายุเท่ากับลูกสาวพี่อ่ะ แล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ย เด็กคนนี้จะรู้ได้ไงว่ากูเจ้าชู้มาก่อนวะ ถูกป่ะฮะเพราะตอนนั้นยังไม่เกิดเลยแล้วอยู่ดีๆมาใช้คำพูดคำนี้แล้วจะไปใช้คำว่าหิวเงินเนี่ยอยากได้เรตติ้ง คือพี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะพูด พี่คิดวันนั้นทันทีเลยว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่าพี่สงสารน้องพี่อยากให้น้องเนี่ยแบบได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กจริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันแบ่งเป็นสองเรื่องคือเรื่องแรกเลยเนี่ยพี่มองว่า ตัวน้องเองเนี่ยเป็นเด็กเนี่ยน้องจะมีเพื่อนอยู่ที่โรงเรียน ถ้าเกิดน้องไปที่โรงเรียนเนี่ยแล้วเพื่อนรู้สึกว่าเฮ้ย พ่อแม่เพื่อนเล่าให้ฟังเฮ้ยนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ของจริงไม่เนี่ยน้องจะถูกบูลลี่จากเพื่อน ถูกไหมฮะจะเข้ากับใครไม่ได้หรือต่อให้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้วิเศษจริงๆเขาเป็นผู้วิเศษจริงๆพี่ถามว่าเด็กที่ไหนจะกล้าเข้าไปคุยกับผู้วิเศษ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้จะถูกเว้นระยะห่างจากเพื่อนพี่อาจจะคิดเอาเองก็ได้นะแต่พี่ประเมินจากการที่พี่เองมีลูกและพี่เองก็คุยกับหมอจิตเวชเด็กเนี่ยบ่อยมากๆพี่ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเราอยากช่วยเขา แต่เขาจะมองมุมกลับยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่สำหรับพี่พี่ว่าทำอย่างนี้ไม่ได้กับอันที่สองอันนี้สำคัญมากคือเรื่องราวของพุทธศาสนา คือเราเป็นคนไทยเราต้องถือศาสนาพุทธเนี่ยโอเคแบบ อย่างน้อยๆทุกคนต้องรู้ว่า เรื่องราวทั้งหมด ตามหลักของธรรมของศาสนาเนี่ยมาจากพระสูตรพุทธประวัติมาจากพระสูตรซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎก ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระสูตรเนี่ยได้มีการสอนคนแบบนี้พระไตรปิฎกสอนคนแบบนี้แต่วันหนึ่งเนี่ย จะมีคนกลุ่มหนึ่งมาบิดเบือน พุทธศาสนาว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นะ แล้วต่อไปในอนาคตจะทำยังไงอ่ะในเมื่อวันนี้คุณจะบอกคุณจะเอาเรื่องตำนานมารวมกับพระสูตรคุณเอาเรื่องพญานาคเอาเรื่องพระอนาคามีซึ่งจะไม่เกิดแล้วแต่มาบอกว่าอันเนี้ยลดชั้นมาเป็นพญานาคแล้วมาเกิดเป็นคนเพื่อช่วยคน มันได้ยังไงอ่ะพญานาคชื่อของพญานาคตนนั้นก็คืออยู่ในตำนานแต่ชื่อพญานาคที่อยู่ในพระสูตรอย่างพญามุจลินอย่างเงี้ย เขาก็มีหลักของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันก็เหมือนกับประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือนอ่ะซึ่งพี่ก็จะยอมไม่ได้ไงเพราะอะไรเพราะไม่ใช่บอกว่าพี่เป็นพิธีกรหรือพี่เป็นคนดีหรือไม่ใช่อะไรนะแต่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ยอมให้ลูกพี่ต้องมานั่งแบบ มีเหมือนแบบศาสนาที่เป็นศาสนาพุทธเหมือนกันแต่เป็นการบิดเบือนออกไปเรื่อยๆอ่ะซึ่งบรรทัดฐานจะอยู่ตรงไหนต่อไปก็จะมีคนที่สองคนที่สามคนที่สี่มาบิดเบือนแล้วไม่มีใครทำอะไรเลย อย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่แฟร์ไง พี่พูดเยอะไปไหม
แล้วหลังจากที่แบบพี่หนุ่มเหมือนรวบรวมอ่ะทีม adventure อ่ะเออ
พี่ไม่ได้รวบรวมนะ
มีคนมาร่วมด้วยอ่ะ
คือพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ย เขาไม่เห็นด้วยฮะกับเรื่องราวแบบนี้ อย่างพี่อนันต์ชัยนะครับหรือว่าอย่างมหาหมีอย่างคุณอี้แทนคุณอย่างคุณต้นอ้อหรืออย่างอีกหลากหลายคนนะฮะ คือเขาพี่ว่าเขาเป็นคนพุทธน่ะแล้วเขารู้เขาอาจจะคิดเหมือนพี่ก็ได้ว่าเฮ้ย พุทธศาสนาเนี่ยจะถูกบิดเบือนแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นการปนเปื้อนอ่ะ คือถ้าจะมีน้ำมันคุณจะเอาน้ำไปใส่แล้วบอกว่าเนี่ยมันคือน้ำมัน 100% มันก็ไม่ได้ไง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในมุมของพุทธเนี่ยยังไงก็ต้อง 100% ว่าการสอนของพระไตรปิฎกของพระสูตรของธรรมะต่างๆนานามันต้องเป็นแนวทางนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้เขาดำเนิน
เขาก็คือเขาเนี่ย คือต้องบอกงี้ไหนๆบอกแล้วพี่บอกว่าพี่อ่ะ หลังจากที่เขาออกมาบอกเขามาด่าพี่โดยที่มีคุณพ่อคุณแม่เขานั่งอยู่ด้วยนะครับแล้วด่าพี่เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้คำที่ ดูหมิ่นพี่นะดูหมิ่นบริษัทพี่ เรื่องนี้พี่แจ้งความไปก่อนหน้านั้นแล้วแต่พี่ไม่ได้บอกใคร พี่ไม่ได้เป็นคนที่ว่า อ๋อแจ้งความแล้วเขาต้องมานั่งประกาศฉันแจ้งความเธอแล้วนะฉันฟ้องคือไม่จำเป็น พี่อ่ะแจ้งความตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยที่เขาด่าพี่ นะฮะแล้วแจ้งแบบดำเนินคดีด้วย ทั้งหมดฮะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคือส่วนตัวของพี่ที่เขาด่าพี่อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของบริษัทที่ด่ารายการนะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่โดนเนี่ยก็คือมีฝ่ายกฎหมายของเขามีพ่อแม่และตัวเด็กแต่ตัวเด็กคงไม่โดนอะไรฮะแต่พ่อแม่เป็นผู้สนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แจ้งหมดพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไปฟ้องร้องพี่เรื่องนี้ครับ เรื่องที่ว่า
เขาน่าจะได้รับหมายก่อน
เขาได้รับหมายก่อนเขาก็เลยไปฟ้องพี่เรื่องที่ว่าที่เมื่อกี้พี่เล่าให้ฟังตั้งแต่18 ธันวาก็คือเรื่องอะไรนะไอ้ อ้างตัวเป็นพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆนะวันนี้พี่หนุ่มยังอยากให้เขามาออกรายการเราไหมหรือว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้ว
คือพี่ยินดีครับเขาอยากมาออกถ้ากล้ามาก็มาเลย คือพี่เปิดกว้างอยู่แล้วแล้วก็ดีนะฮะถ้าเกิดเขาอยากจะมาพูด ถูกไหมครับอยู่ที่ว่าเขาอาจจะมองว่ารายการ ไม่ไปหรอกรายการแบบนี้รายการพันนี้อะไรเพราะเห็นเขาด่าอยู่แต่ถ้าเกิดว่าจะมาก็มานะก็มาได้นะคือ ถามแค่คำเดียวกล้าหรือเปล่า กล้าก็มาก็รออยู่เท่านั้นแหละ
แสดงว่าตั้งแต่เกิดเรื่องนี้ก็คือพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ติดต่อมาหาเราเลย
ไม่เคยแล้วก็บอกว่าจะให้พี่ไป ที่นู่นเพราะพี่เคยบอกพี่จะไปเขาบอกให้พี่ไปแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่กลับไปย้อนดูแล้วพี่เป็นคนพูดเองว่าคุณแม่แม่จ๋าเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะแวะไปนะจ๊ะผมอยากจะไปดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกอ่ะคือพี่ไม่มีเวลาจะมาคาดคั้นพี่ว่าไม่ได้มึงต้องมามึงต้องมามันไม่ใช่ไง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากที่พี่หนุ่มเห็นแบบพมเข้าไปล่าสุดพี่หนุ่มรู้สึกไงบ้าง
พอมองเข้าไปล่าสุดเหรอครับ
ที่เขาบอกว่าซูมอะไรใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้พี่อ่ะก็คือประสานไปทางพม.เนี่ยหลายครั้งนะครับคือพี่เชื่อว่า หลายๆคนคงจะทราบว่าพม.เนี่ยถือพรบคุ้มครองเด็กเอาไว้เนี่ยหลายฉบับ นะเป็นมาตรานู้นมาตรานี้อนุนั้นอนุนี้เนี่ยมีหลากหลาย คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอกเลยว่าเรื่องของการที่เอาเด็กเนี่ยออกมาพูดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเนี่ยนะครับแล้วมีการบริจาคเงินเข้าไปทำบุญเนี่ยอันเนี้ย มันไม่ได้ นะฮะพม.เองก็ต้องเข้าไปดูแต่แรกแต่ทีเนี้ยล่าสุดพม.เข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับไปโดนเทศนา นะฮะวันนี้พม.เองก็เลยต้องมีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งกระบวนการศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยแยกเด็กออกมาเพื่อให้พม.เนี่ยได้เข้าไปพูดคุย
ก็ยังอยู่ใน
อยู่ในขั้นตอนอีกอันหนึ่งก็คือ สำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์สำนักพุทธนะฮะสำนักพุทธขออภัยสำนักพุทธเองเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะต้อง action มากกว่านี้จริงๆแล้วเนี่ยสำนักพุทธพยายามจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ถือกฎหมายอะไรในการที่ไปจัดการ ได้แค่พระกับเณรนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีกฎหมายสงฆ์อยู่นะฮะซึ่งสามารถใช้ร่วมกับกฎหมายอาญาของเราที่ใช้กันอยู่เนี่ยได้ แล้วสามารถที่สำนักสงฆ์ไปแจ้งความหรือไปทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ให้ประชาชนอย่างพวกพี่เนี่ย มานั่งแจ้งกันเองแล้วเวลาเขาฟ้องพี่เขาฟ้องอนันต์ชัยเขาฟ้องต้นอ้อเขาฟ้องคนนู้นคนนี้หมดพี่ต้องมานั่งเสียตังค่าทนายค่าเสียเวลาเดินทางแล้วถามว่าภาครัฐทำอะไร อันนี้พี่ก็ต้องถามไปแบบนี้ด้วยเหมือนกันแต่โอเควันนี้พม.เขาเดินหน้าแล้ว สำนักสงฆ์เนี่ยอยากให้พุทธประวัติเนี่ยถูกบิดเบือนเหรอสำนักสงฆ์บอกว่าสำนักพุทธอยากให้พุทธประวัติถูกบิดเบือนเหรอเพราะว่ามัน แล้วใครจะจัดการน่ะ ตำรวจก็บอกว่าโอเคพี่เคยคุยกับทางผู้การของปคม.ผู้การปคม.บอกว่าผมพร้อมเลย ถ้าวันนี้คุณ มีผู้เสียหาย วันนี้มีละ นะฮะเดี๋ยวน่าจะมีการดำเนินการอะไรมากขึ้นกว่านี้
ในส่วนของพี่หนุ่มเองเรื่องคดีก็ไม่ยอมความใช่ไหมพี่เอาให้เต็มที่
คือพี่คงไม่ยอมอะครับคือสิ่งที่พี่กำลังจะบอกเขาคือพี่อยากจะฝากไปบอกเขาว่าอยากให้เขาอะ ดึงสติกลับมาสักนิดนึงคืออันนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงๆอยากให้นึกถึงลูก คือลูกถ้าลูกจะโตไปแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องมีสังคมของเขา พ่อแม่มีสิทธิ์ที่จะ ชี้ทางได้ แต่ไม่สามารถชี้นำได้ อันนี้คือคุณต้องเรียนรู้ให้ดีๆนะครับไม่งั้นผมบอกเลยว่าเด็กคนนี้จะอยู่ในสังคมแบบลำบากจริงเวลาเขาโตขึ้นไปแล้วหันกลับมาเขาจะงงเลยว่าที่พ่อแม่ทำอะไรกับเขา
อืมแสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลพี่หนุ่มยืนยันว่าเราไม่ได้รังแกเด็กเราต้องมีสติพ่อแม่
ไม่ฮะ พี่ไม่ได้รังแกเด็กพี่ไม่ทะเลาะกับเด็ก
อืม
พี่ไม่ได้ทะเลาะด้วยกับผู้ใหญ่
อืม
พี่เพียงแต่ ต้องการปกป้องในมุมที่ความถูกต้อง แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของศาสนาเนี่ยสำคัญเราไม่สามารถปล่อยให้ลูกหลานเราเนี่ยโตขึ้นมา ในศาสนาพุทธที่มีลัทธิอื่นๆเข้ามาแทรกแซงถ้าเกิดเป็นลัทธิอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับพุทธเลยพี่ก็ไม่ยุ่งเลยเพราะพี่ทำมาเยอะ เนี่ยเอาหม้อมาครอบหัวเคาะหม้อบอกเนี่ยสามารถรักษาโรคได้ก็เรื่องของคุณคุณจะมานั่งไล่ผีไล่สางเรื่องคุณคุณเสน่ห์ก็เรื่องของคุณแต่พอคุณมาแตะเรื่องของศาสนานี้ไม่ได้เพราะลูกพี่ก็ต้องโตขึ้นไปกับพุทธศาสนาเหมือนกันเพราะลูกผู้เป็นพี่เป็นพุทธ
ขอบคุณครับพี่หนุ่มครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ